สวัสดีค่ะ วันนี้ขนมถังทองถนอมมิตรเนาะมาโชว์ผลงานของลูกศิษย์เรานะคะโอ้ยหลายวันเลยครูไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะบางทีถ่ายไว้ก็ไม่ได้โพสต์เนาะ อ่านี่ลูกศิษย์เข้ามาเรียนนะคะ นี่นี่ฝีมือของลูกศิษย์นะคะ สวยจังเลย อันนี้แป้งหมักนะลูกเนาะ อันนี้แป้งหมักนะ
อันนี้แป้งสด
อ่าที่หยอดอยู่แป้งสดเนาะที่เราเรียนไอ้ตกแต่งเมื่อกี้เรียนแป้งหมักกันนะคะแต่ครูก็สอนใส่ไส้ใส่ครีมนะคะ อ่านี่นะคะ สอนหยอดเช็ดเตานะอ่ามาเอามาเอามานะ อ่าอันนี้ไว้นานไปนิดหนึ่งสีเข้มไปนิดหนึ่งนะลูกนะ อ่านะ อ่าลูกศิษย์เขาเรียนกันอยู่นะคะเริ่มเก่งกันมาแล้วนะคะ อ่า อันนี้ครูรู้สึกว่าสีคล้ำนิดนึงนะคะ อ่า เบ้าตัวนี้นะ อันไหนสีคล้ำนิดนึงเราก็เบาไฟลงของครูจะเป็นหัวแบบนี้นะคะ นี่นะคะเขาเรียกว่าเตาแยกหลุมนะคะ โครงสร้างของครูจะสูงนะคะ อ่า นี่นะคะ โครงสร้างนี้เหรอ อันไหนแรงอันไหนเอ่อเร็วไปนะ เราไม่ทันสีเข้มไปเนาะ เราก็สามารถปรับได้ทีละหัวแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเตาแยกหลุมนะคะ อ่า สีเข้มนะเราไม่ทันเราก็เบาลงนะคะ อ่าครูสอนเช็ดเตานะ อ่าอันนี้เหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มเนี่ยบางคนไม่เข้าใจเนาะ ต้องเอาแบบเค็มๆนะลูกนะ เอาแบบเค็มๆ เอาแบบที่ อ่า มีเปลือกเนาะบางคนนะนะ เอาแบบที่ดองใส่บ้าจ่างไม่ได้นะคะ แล้วก็หยดน้ำมันลงไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหมเดือดปุดปิดปุดปิดแบบนี้นะคะ ห้ามเอาผ้าไปจุ่มในน้ำมันนะ เราเอาผ้านี้เช็ดเช็ดเช็ดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เช็ดเช็ดเช็ดแบบนี้สี่ห้ารอบแล้วค่อยหยดน้ำมันทีนะ อ่า เช็ดเวลาเช็ดก็อย่างนี้อย่าเอามือ อย่าเอามือล้วนๆไปจุ่มนะ ต้องใช้ด้ามอย่างนี้ด้วยนะกรรมฐานเช็ดหม้อเนี่ยนะคะ อ่า เช็ดแบบนี้ อืมเราก็หยอดได้เลย โอเคอ่ะไหนลูกศิษย์หยอดโชว์หน่อยสิคะ เป็นไงขนมของครูอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยเนาะ มาจากไหนนะเนี่ยลูกศิษย์ลืมถาม
โคราชครับ
มาจากโคราชนะ เออ แบบนี้ อ่าเติมไปนิดนึง มือใหม่ไม่เป็นไรเติมนะ เออ นะ โอเค แบบนี้แล้วก็ปิดฝาอย่าให้ไอ้น้ำออกเยอะนะคะ อย่าให้ไอ้น้ำออกเยอะนะคะ อืม เป็นไงแป้งของครูเป็นไงบ้างลูก
นิ่มครับ
นุ่มเนาะ อืม
หวานกรอบหวานทีเดียวนะครับ
อืม หอมเนาะ
ครับ
อ่า นุ่มหวานหอมครบนะ เออ นะ โอเค นั่นนะคะ เออ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปสอนศิษย์น้องที่บ้านต่อนะ <laughs> ดีใจด้วยนะคะ ที่ชอบขนมครูเนาะ
ครับ
อ่า อ่า โอเค
หามานานแล้วครับ
หามานานเลยเนาะ อ่า กำไรดีด้วยเนาะ หม้อแรกเมื่อกี้ได้กี่ชิ้นนะ
สามสิบครับ
หม้อ หม้อเดียวได้สามสิบต้นทุนเท่าไหร่นะ
ประมาณสามถึงสี่บาทนะครับ
สามสาม สามสิบบาทเหมือนกันเนาะ อ่า ได้สาม ได้สามสิบชิ้น ก็เท่ากับต้นทุนชิ้นละบาทเองเนาะ อ่า เดี๋ยวครูมาดูที่ทูทำให้นะ เนี่ย อ่า ตีว่าต้นทุนแป้งบาทหนึ่งครีมก็ห้าสิบสตางค์เนาะ อ่าไส้ก็บาทบาทห้าสิบนะคะอย่างฝอยทองครูก็มีเบอร์โทรให้นะ สั่งตรงจากแหล่งผลิตเองเลยไม่ต้องสั่งอะไรผ่านครูนะ อ่า วิธีคั่วงานะ วิธีทำอะไรครูก็บอกให้นะต้มน้ำเชื่อมตีครีมสอนหมดทุกอย่างเลยนะคะแต่ต้นทุนก็ ตรงนี้ก็ประมาณชิ้นละสามบาท ไม่เกินสี่บาทเนาะ อ่า ถ้ามือหนักหน่อยก็จะสี่บาทแค่นั้นเองนะคะ กำไรดีนะคะ ขายสามพันกำไรสองพันเนาะโดยประมาณเนาะอย่างมะพร้าวถ้าเราหาซื้อมะพร้าวได้ถูกๆก็ยิ่งดีเนาะ
ใช่ครับ
อ่านะตกต้นทุนก็โลนึงเจ็ดสิบบาทเองนี่ครูขูดเองแล้วนะเดี๋ยวนี้ อ่าไปซื้อเขามันแพงเราก็ซื้อมาขูดเองนะคะ อ่าสนใจก็ทักเข้ามาขนมถังทองถนอมมิตรครูเปิดบ้านสอนที่ซอยวัชรพลนะบางเขนกรุงเทพนี่เองนะคะ นี่เขามีเตาแล้วอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อ่ากลับไปก็ทำขายได้เลย ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ